ครม.มีมติให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลและนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ข่าวจากเว็บไซต์กองการเลือกตั้งท้องถิ่นกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น วันที่ 7 กันยายน พ.ศ. 2564 แจ้งว่าการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งที่ 35/2564 วันอังคารที่ 7 กันยายน พ.ศ. 2564 คณะรัฐมนตรีลงมติเห็นสมควรให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นขององค์การบริหารส่วนตำบล และสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีจะแจ้งมติคณะรัฐมนตรีให้คณะกรรมการการเลือกตั้งทราบเพื่อประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นขององค์การบริหารส่วนตำบลต่อไป สำหรับผู้ที่ต้องการสมัครรับเลือกตั้งคงต้องมีการเตรียมความพร้อมของตนเองและทีมผู้ช่วยหาเสียง เพื่อการหาเสียงเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นตามมา โดยเฉพาะการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลในครั้งนี้ เป็นการเลือกตั้งตามกฎกติกาใหม่ที่เกิดขึ้นหลังจากที่ไม่ได้มีการเลือกตั้งมานานกว่า 7-8 ปี ผู้สมัครทุกท่านจำเป็นต้องศึกษาพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น พ.ศ. 2562 และระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น พ.ศ. 2562 รวมทั้งระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยวิธีการหาเสียงเลือกตั้งและลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น พ.ศ. 2563 ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านครับอย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารความรู้เกี่ยวกับการเลือกตั้งที่จะนำมาแจ้งให้กับทุกท่านทราบกันต่อไปนะครับขอขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ